ครับนี่รูมันนะ รับรองปั๊บ
เอา
เอาละนะ
ไม่ลุกขึ้นเลย
สภาพยังสวย
แม่ ขึ้นไหมบัง ตรงไหนอ่ะ มี รอยเสียบไปไหมอ่ะ หย่อนสติที่
ไม่เดี๋ยว เราหาที่เกี่ยวก่อน
บังมันตรงไหนอ่ะ โดยที่เสียบไหมไปไหม ขึ้นมา ถ้ามันขึ้นมาคงมาคึงอยู่บนหินนั่นแหละ
โยนน้อยๆไปฟังไม่ได้นะเว้ยมั้ง
เอาคลิปเต็มๆครับ
ฉบับเต็ม
ตอดยังไง มันมาแล้ว
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
ไอ้หมึกมันมาแล้ว
มีเยอะหรอกพี่
โวยวาย
ฝั่งนู้นน่ะไประเบียบนะตัวเล็กนิดเดียว
โวยวายมันขึ้นมาแล้ว
ไม่ไปไหนแล้ว เอาหัวเดียว
เดี๋ยว ผมจับ
เกี่ยวอะไร เกี่ยวอะไร เดี๋ยวเลยจับขนาดนั้นมันไม่ยอมเลย เดิน เอา
โอ้ย
โอ้ย
โอ้โห ตัวนี้แม่ง
ยิบบึ้ม
เดี๋ยวหนวดขาด
มันแรงจริงอ่ะ โอ้
โอ้โห
โห เด็กหล่นไปนู่น